Garmin Fenix ห้า นะครับ เครื่องนี้ซ่อมสวิตช์ปุ่มบนขวาเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ชาร์จไฟเข้าที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ตามปกตินะครับ ต่อสายชาร์จก็เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวจะวางไว้ที่บนมือนะครับ อันนี้กดเสร็จซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปุ่มบนขวากดสั่งงาน นี่นะเข้ากิจกรรมนะครับ ไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ อันนี้ อัตราการเต้นหัวใจก็ขึ้นปกตินะครับนี่นะฮะ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวจะ ออกไปดูที่หน้า ตรงนี้ก็ได้นะครับ ปุ่มเลื่อนลงนะครับนี่นะฮะ วัดเซ็นเซอร์ heart rate วัดขึ้นได้ตามปกตินะครับ ก็เลื่อนขึ้นนะครับ นี่นะฮะเลื่อนขึ้น ย้อนกลับ นะครับ ปิดไฟหน้าจอเปิดไฟหน้าจอก็ทำงานได้ตามปกติ ทุกอย่างนะครับ ต่อสายชาร์จ ก็สามารถที่จะชาร์จไฟ ขึ้นสถานะ ได้ตามปกติมอเตอร์ก็สั่นนะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ